มานตัวนึงแล้วได้ทุกคนเลยหยิบบางื่าหินโนเสือพักจำติวแล้วโหมันนี่ขเขาเาพูดได้ได้โหมัอนไร <laughs> อาอบัณนี้หลังจากกินขา้าวกินน้ำแล้วก็สิไปหา,าการก่อนบัณฑิตาการหายเงินก่อนน่ะนกเลือกนกเลืกไก่ป่านะ่ะอู้ตัวใหญ่เลยนะอู้เรียบร้อยแล้วนะครับพวกอู้นกอันนี้โมเมนต์ไก่ป่าอ่ะมานตัหนึ่งแล้วได้ทุกคนเลยแต่จะเป็นไปเถอะไม่เคยเห็นแบบนี้นะ,นะตัวบักใหญ่ บางทุกคนนะชงตโตบ้างบางบ้างเจิดไปเลยตัวนึงเนี่เจิดไปแล้วยังเลยตัวนึงยังเลยตัวนี้มาในแล้วตัวที่ชอ่งองเลอะนี่บางอืมบางไหมบางไปเลยดิบางเพ่ปตะว,วันนี้ บางเล่นหรอบางไงบางไงน,<อ>นั่นเรียบร้อยตัวที่สามเข้ากันมาในมือนี้ไล้ตัวที่สามก็ตามมาบัดนี้นี่ตัวนี้บางแดงตัวนี้เนาะใหญ่เติมเต้เอ้าได้3สามตัวแล้วอ้อมบัดนี้กระเมือก่อนฝนตกเลยทุกคนเอ้ ตกเหงขบไปจับมานี้มาหอดอนบอดผลก็ยังบรยุทธ์อยู่อวันนี้หลังจากมาตการกับชมเฮากับกางมุง้งกลางผีเลอกางเต็นก์กางผีเลอนอนแล้วปัะนี้อันนี้เต็นท์อคอยเต็นท์บ่คอมป่าพ่นป๊ปนปปนอบางไงหนึ่งนอนได้ที่ห้าคนผู้จักอ,อันนี้ <c oughs> ปั่นนอนเทิงรถไทเพ <c oughs> ราะอันนั้นเนี่ยผลตกยันผลตกอีมาแรงนะตอนนี้กับผลตกยิบอยู่ นี่อันนี้ก็นกแล้วก็เหลือบ้างสองโตไปพอเดียวมื้อเช้าเพลินไปนี้กลา,ายจะไปดีเนี่ยมเช้าทุกคนตอนนี้ก็อยู่ป่าเป็นเหมือนที่สองกัได้วันนี้ก็บพีไปรัดเช้ารัดไปแล้วเนื่องจากมาเมื่อคืนนี่นะมบ่ายโมงมาฮอดบอดเลยเฮ็ดบานอนเฮ็ดไปเลยแล้วกับ,บายชองใบชองกว้างแล้วตอนนี้ก็ยังแสบตาอยู่ตื่นมากะ ไปหาโชยน้าล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปหาให้ดูให้กินล้วปะนี้นี่ทีมงานกันนังเข้าละอายขึ้นแล้วบ่ โหบ้างตัวนี้พี่เลยคือโหพี่เลยวะคือโหกันได้ยังงี้นี่เน้นบีแมนคือโหพี่เลยวะก็เหาะแดงหมดเหาะไปเลยอันนั้นนะแก้มแดงเฟิร์นนะที่ทรงโตบางกันเฮ็ดโคอันนี้เขาเนี่ยใหญ่น,นย,ยนไม่เคยเห็นแบบนี้ยิ่เคยได้ กันสีดาบ้างยู่กินมานน่ตกงายใช่ไหมออกเปชิ้นตลอดมาเลยเราจะดูนี่เจ็เลยออมาเดียบร้อยตัวคนกันถูพี่เดเติบนึกว่ามันจ่อยกะละเด้ แต่มันมีจ้อยแต่มันมีชีนมีหนังทุกคนนั่นมันเนีจยจอยแต่มีชนมีหนังคล mm. ้ายๆแบบจ้อยมีกมเน,นีนะ เรกระจายนกแล้วล่ะปั่นเพิ่นผักอันโคบางอยู่เหมือนผักลาบชิลาบเอาได้เนาะลาบบางนี่นี่หัวชีนมันก็คือหัวกับชีนหนูอะคล้ายเดียวนั่นแหละแต่ากินหนูหลายอย่างสิเออคืนมันเคืออะไรคล้ายๆกับอะไรอันนี้นะคล้ายๆกับสมุนไพรน้อยนึง บางเป็นสมุนไพรได้บางเลยอือโอ้เพ่ยมันพักเขาบอกชาเนี่ยเล่าเพ่ยมันนี่เนี่ยหมอบอกลงไปก่อนค่อยไม่เคยกินหรีในบางนี่ทุกคนเลยน่าจะครั้งแรกเท่านี้ละไม่ใช่เพ่ยนายบุปั่นพักแล้วก่อนคอยยังอันเห็ดโคนกนี่ ก็เฮงนูย้ยหายะเลยนี่ก็ไปหาท่าเอาไม้น้อยไม้เน็กนะเฮงกันหนูไดช้ชี้แฉกตักนอกเกป็นจำม,มันมาถอนทำเอง จำไก่ตัวหนึ่งพื่อไแต่เมื่อคืนนี่ชนะุ่มคอยว่าบินเมนนกเลยชุ่มคอยว่าไก่ป้าพอหิงตกลงมาแล้วเป็นนกนี่ เดียวละโอ้ได้ถอยหนึ่งพวกที่สกคนเอยนี่ไ่แล้ว,อ,อ,วอันนั้นโอ้ของปูดกำปลาอันนี้โอ้แกงเห็ดเพาะยังปลื้มอยู่นี่กูเฟินครัอันนั้นเไนแล้วอุ่นแกงอันนี้ยันมันบูดเลยเอาบะหมี่โบปาณนก่สิลาบ,บ้าร์ในปีนี้เลยเชื่อเกยเชื่อเปิงโนแล้วแล้วก็เอาหม้อขึ้นค้างอีู่เลย เป็นข้างโคก่อนโคเขามันชุกก่อนยังมาลาบอีกเดวจะใส่จอหลายเแค่นี้จะน่าจงมะนาวเลยเฉยเลย โอ้โหคอมแนคอมแนโอ้โหโอ้โหได้กินโอ้บหได้กินไแน่โอ้สีแบบนี้เนาะหน้าตามันเนาะน่าแซนพลเมียมากขมในเซ็ตโลดคมวอรสชาติขมๆจังหน่อยเลยบุปานเรามีน้อยก็ไม่ยากเลยเจ้าลายไม่ยากเลยเลเมีมากเียไม่กินไม่ได้เลยคือก็ห่อเอินอายเฉยเซ็ตเราเลย แตวานี่มาขมล้บางต้องจุดขมๆขมบางจะไปแช่บกวแจ๊กนะสีดงเบิ้งสมมาเพนะเชื่อผมเพมันกเพกแมนเพบางใอะกจัดอมใจเลยทาบารโดีเจเอาข้าวมานำแก่ข้าวเลยมาบันนี้มาเบิ้งบ๊ปัลาบบางก่อนเดี๋ยวซีโคนกเอาตําลัง โอซุแล้วก็ปุง,งปนี่บนี้เลยอาปร่งคานด้เดยวเพียมันจะต่ำมาเ้ต่ำมันแห้งก่อนไปเลยต่ำแห้งก่อนต่ำ,ตำโคโก้ก่อนตอนนี้นนเป็นตะเดิข้าวฟ่ ายอขัง,องกะยาละลุงตุงนั่งเข้าไปเอ้าเดี๋ยวมาคิดเลยพอแล้วนะนย่ามนะแล้วก็พอตัดชินแหละมันพอท้อเราก็ใส่เป็นโม้โเขาไปอมีวันแบบมันทุกแ <c oughs> บบแบบบอกไปคือยังขั้นตอนสุดท้ายเนาะเ <c oughs> ข้าโค มู๊ดทำมีเบอรพัสลกอะไมีเบัวพังโบพักโบไปเลยนี่แซบแน่นอนขดาดเอย่ีแต่ก็แซบแล้วบางเถอะชิมนาะเนี่ยทำเมือเต็มโบงเต็มโบงหรอบงหรโอ้ชิมงานน้อยใจเลยเลยเลี้ยวครับ โอ้ยยังมาเรียกว่าเกือเป็นโน่ยังเนาะมาบัลลังก์คอยสิบปรุงนั่นแล้วปะนี่ทัพป่าจะเอาเฮดต้บมาจะเชิญน,นะสามดอกมาเชิญโคโนกนีน่เชิญเดียวนี่บูเบอร์ที่ยันมีคููเดียว

ตาเจอจังหน่อยคววืวามหวานนมกลิ่นขออยตัด <c oughs> ลายเลยเับหัวเลยบัยในใส่น้าตเต็มน้ำ ชีสมันชุกก่อนยังเชิญน้ำมันยังบะข้าวหอมเลยน่าจะบะข้าวนะเพราะเาเชิญข้าวโอ๊บเทมนิ้วลายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเโอ่ยไม่ได้กินแล้วเก็กำป่าโคทาเดี๋ยวค่อยไปหาพักชมติวก่อนมานี่มาเชิญชมติวก็ไม่ได้เอาไปไกลบอดเนาะนี่เอาอยู่นี่โลด

แบบแบวหาน้ำชดมีนั่นแหะแซ่บเลยนะเซยรถไปเลยกลักจนพอพอแล้วพอแล้วโอเคใชโอ๊บไปจังหน่อยโดนก่อนโดนมันเอาเนื้อเ่าหนัง สิซิมบางกอนว่าสิตืมพี่เลยสามบาทกรบ,บอกอ่อมาหนี่ปิดใจต้องเบิ้นรับว่าอืมอากาศลดจัดเลย nay cho ô lắm có lắm bên đây thôi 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 hết thôi thôi đi มามาทุกคนกินข้าวมันเดียวไปนี่หืมแล้วเสีบตรงนั้นเรื่อมันนี่เดี๋ชุดเนี่ยเดี๋ยจำเนียเซีบหน่อยอะจะนำลอยแ,แ,แล้วเบิ้งเบิ้งดีแลนพี่แสีบดีนกเป็นแล้ว เลยลำบางดอกงูนุ่มขนาดหน่อยผมอัมลำอัมลำขนาดบ่องหอมหอมพีผมลำลำเลยครับมาคำปลากินได้นะมาคำปลาเพิ่งก็เริ่มมาแล้วได้มาคำปลาทิ้งพุทธไทยเพิ่นแม่นบ่ทิ้งพุทธไทยได้เนาะมาคำปลาทิ้งพุทธไทยฝากเปไปติดตามได้ทุกคนเพิ่นกะหากะเฮ็ดช่องใหม่ทะเล คนติดตามนี่หาชิปกว่านนะประมาณหาชิปนี่ละลงไปนี่พัหนหน,นึ่งพันไว้มาลองลับบ้างมั้งนู้นเนีหลับบ้างกับบิมี่เบอร์พักเนาะแต่น่าจะแซ่บคมแบบอันนี้ ม่หมดอะไรโตแล้วผมแบบจ็กแบบแบบรสชาติที่คุณเคยแต่คือว่าบ่เคยกินบ่เคยกินราบ,บางอ่ะแต่ห่อปากคือรสชาติที่เฮาเคยกินแต่นึกบ่โอ๊ะมาเพลงด้กินกมาเพลงงูเย็งคล้ายๆกันกับมาเพลงงูเออแม่นะคนเออน้ำน้อยๆนีน่สดแซ่บกันนัเนาะ เคยกินไน้องขาอยู่ปลาบังก็แซ่บโคโนก็แซ่บอือไงแซ่บอาหารดีเลยม้ะแต่อันนี้เอ้ยเอ้ยกกบ่เลยอนเอ้ยกกบ่แก่แล้วเนาะแก่ไม่อางยำนิ้วแข็งกันล๋น เดกันเอามเท่าไมเำตัวยำเป็ดตุกเดี๋ยไม่ได้โหมันนี่ขอเขาได้ได้โหมันเลยขายกขึ้นพวเก็บไปมาถึงถึงมุาขาขากลับแล้ว เอาหมอนเลยเหลือก็จะได้หูกับขานั่นบัดนี้งูนี่เยอะเอาโอ้โหมา อ๋อันนี้หลังจากกินขา้าวกินน้ำแล้วก็จะได้หาพักผ่อนก่อนพักผ่อนจังน้อยกับตอนแรกประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ก็จะไปหาเซอร์บเ,เบสเฉมองได้วันนี้ได้โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ชั่นี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามครับชมคลิปนาพๆกันใหม่สบายดี